เรื่องความคุ้นเคย อยากให้พวกเรามีความคุ้นเคย มีการฝึกการฝืนการบึกการบืนไม่ให้คุ้นเคยแต่กิเลสฝ่ายต่ำกินหลายนอนหลายขี่ข้านมักง่ายแบบเก่าๆว่าต้องว่าดอกมันเป็นอยู่แล้วอะนะว่าต้องไปสอนมันเป็นอยู่แล้ว ยุ่งเหยิงกับคนนั้นยุ่งเหยิงกับคนนี้คล้องคากับคนนี้เป็นอยู่แล้วไม่ต้องบอกมัน เพราะมันเป็นความฟุ้งซ่าน แบบเก่าๆแบบเดิมๆที่เรามาฝึกมาฝืนให้เรามีความคุ้นเคยในธรรม คุ้นเคยอยู่กับความสงบ เออเรามีกรรมเป็นของของตนทำความเข้าใจเรามีกรรมเป็นของของตนนะ มีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย อันนี้เป็นส่วนตัวของเรานะส่วนกรรมร่วม ที่เกี่ยวข้องกับคนนั้นคนนี้ตั้งหากหรอกนานๆดีหรือว่ามันเป็นส่วนนอกแต่เราหลงเป็นส่วนในเลยใจเราเนาะเป็นส่วนใน เกี่ยวเกี่ยวข้องคนต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ปั่นป่วนทั้งวันทั้งคืน เราไม่เคยแยกแยะเรื่องกรรมอันนี้ทำความเข้าใจของเรื่องกรรม เออกรรมของเรานี่แหละ ทำความเข้าใจมีความคุ้นเคย ไม่ต้องไปรับเหมาอารมณ์ใครดอกเรื่องของเขา เออเรามีกรรมเป็นของของตนเนี่ยว่ะ กรรมของเรามีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตาม เราจะเป็นผู้เป็นผู้รับเหมากรรมเมากรรม นะว่าให้สำรวจตรวจตาเจ้าของพินิจพิจารณาตัวเองบ่อยๆคำว่ารับผิดรับชอบมีความรับผิดแก้ไขปรับปรุงตัวเองเออรับชอบตัวเองชอบเออตัวดีก็พัฒนาให้มันดีขึ้นกว่าเดิม เออมีสติควบคุมและดูแลเจ้าของพัฒนาตัวเองอยากให้พวกเรามีความคุ้นเคยกับธรรม คำว่าความคุ้นเคยกับธรรมเนี่ยมันก็จะเจริญงอกงามไปโดยลำดับลำดับ